สวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่เจครับอ่าอ่า my name is เจครับ ก็อ่าเป็นพืชผักสวนครัวนะ อันนี้ร้านพี่เจมาถึงตลาดนะครับ พี่เจก็อยู่ที่ตลาดแล้วทุกคน อันนี้ก็เป็นกระท้อนห่อปุยฝ้ายนะครับดีทอีทกระท้อนครับผม นี่ครับก็เก็บมาใหม่ๆเลยครับผมช่ำๆเลยนะ ตัวนี้ก็หวานเจี๊ยบโอ้โหโอ้เธอหวานเจี๊ยบ สวัสดีน้องไบร์ทสวัสดีอ่าน้องณัฐวุฒินะครับ น้องอ่า ไอ เอส เอส นะครับ สวัสดี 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 สวัสดีทุกคน อันนี้ก็เป็นดีดีตำลึงนะครับกำละสิบบาทสิบบาท อันนี้ก็สิบบาท อันนี้ก็สิบบาท พี่เจมีพืชผักสวนครัวมาขายนะ ขายทุกอย่างพี่เจ
เมื่อวานกูเห็นโรบินสันแล้วก็ทำเนี้ยเจนะ
เออ อันนี้กำละสิบบาทเท่านั้น สวัสดีครับ ผมมาอ่านมาคนแรกเลย ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะ น้องม่วนสวัสดีจ้ะ น้องม่วนสวัสดี อ่า น้อง น้อง ไอ เอส เอส ดี เนี่ยครับ ชื่ออะไรเอ่ย ชื่อเล่นเนาะ บอกชื่อเล่นพี่บ่อยๆเนาะณัฐวุฒิสวัสดีน้องไบร์ทอยู่กับพี่เจเนาะ พี่เจ อ่า พี่เจก็อยู่ที่ตลาดแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นกระท้อนห่อเนาะ